พามาชมที่เล่นน้ำแห่งใหม่นะครับ จอดรถ อยู่นี่เลย เปิดท้ายเลยนะครับ นี่นะครับ น้ำใสมาก น้ำใสมาก น้ำใสแล้วก็เย็นมากนะครับ ตรงฝั่งนู้นนะครับ ก็สามารถเดินขึ้นไปได้นะครับ ไม่ใช่มีแค่เรานะครับ เพราะว่า มันก็ มีคนมาเที่ยวเยอะเหมือนกัน มาเล่นน้ำนะครับ บางคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากฝั่งทางนู้นแล้วก็มาฝั่งทางนี้นะครับขี่มอเตอร์ไซค์มาได้ นะครับ ในช่วงน้ำลด นู่นนะฮะมีคนเดินไหมครับ เดี๋ยวผมซูมมาให้ดูใกล้ๆ นู่น นะครับ ตรงนู้นก็มีน้ำอีกที่หนึ่ง สามารถเล่นน้ำได้ นะครับแต่พอดีว่ามีเด็ก วันนี้มีเด็กมาด้วยนะครับ แล้วก็คนท้องมาด้วยก็เลยไปไหนไกลไม่ได้ ก็เดินเล่นอยู่แถวๆนี้ก็พอ ตามจริงผมอยากเอาโดรนถ่ายมากเลยแต่ว่า มันอยู่ในเขตอุทยานน้ำตกตาดโตนนะครับ ก็เลยไม่เอาโดรนถ่าย
ว้ายเก่งเขาลงดัง อุ้ย อุ้ย นี่มันขาด
ตอนนี้ผมก็เดินอยู่บนท่อนะครับ เดี๋ยวแพนบรรยากาศให้ดูฝั่งนู้น ว้าน้ำน่าเล่นมาก นะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ สามารถ เล่นน้ำเลย เพราะว่า มันไม่ลึกอะน้ำมันใสแล้วก็มันไม่ลึกนะครับ เนี่ยผมเดินบนท่อเลย น้ำมันใสแล้วก็มันไม่ลึก สามารถมานั่งปิกนิกได้ ส่วนใหญ่คนก็ไปฝั่งนู้นกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะพาบุกป่าไปอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ เดี๋ยวผมหาทางไปก่อน โอเค แพนกลับมาดูฝั่งนี้นะครับ รถจอดเยอะแยะเลย โอเค เดี๋ยวผมจะพาไป บุกฝั่งนู้นนะว่ามันเป็นยังไงนะครับว่าสวยขนาดไหน ส่วนใหญ่แถวนี้นะไม่ค่อย มันต้องสำหรับคนในพื้นที่นะครับ คนนอกพื้นที่ก็จะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ เห็นไหมฮะน้ำใสมาก โอเค ต้องระวังผมต้องระวังลื่นด้วยนะครับ นี่นะฮะ ดู น่าเล่นไม่น่าเล่นดูตรงนี้แล้วกัน ผมอยากเอาโดรนมาดูบินมากเลยเนี่ย แต่ว่ามันอยู่ในเขตอุทยานผมไม่อยากมีปัญหา นะฮะน้ำใสมากนะครับ มันไม่ลึกนะฮะตื้นๆเอง แต่ก็ นะสำหรับเด็กก็อะไรน่าเล่นได้อะ เนี่ยเย็นๆเลยนะฮะคลายร้อนได้สบายเลย ดูบรรยากาศนะฮะ ติดกับน้ำตกตาดโตน น้ำตกตาดฟ้านะครับติดกันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรน้ำตกตาดน้อย ตาดน้อยเขาเรียกว่าตาดน้อยตาดน้อยเนี่ยเขาเรียกประมาณนี้ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ถ้าน้ำเยอะมันก็น่าจะโอเคกว่านี้ แต่เท่านี้ก็พอเล่นได้นะครับ ช่วงหน้าร้อนนะว่าช่วง เนี่ยกำลังอากาศดีๆเนี่ยน่าเล่นเลยนั่งแช่ได้เลย นี่นะฮะพาเด็กๆลูกหลานมาเล่นนะฮะกองเสื้อผ้าเต็มเลย เดี๋ยวผมจะเดินกลับแล้วนะครับ ดูทางเดินกลับผม เมื่อกี้ผมมาอีกทางนึง แต่ทางนี้โอเคมันไม่ค่อยมีน้ำอ่ะเดินบนหินได้เลย ถ้าผ่านน้ำแล้วกลัวผมกลัวมันลื่นไง นะครับก็มีศาล นะครับ มีศาลอีกหนึ่งจุดมีศาลอยู่2จุดนะครับ ถ้ามาเล่นนี้ก็ ทำความ เคารพอะไรหน่อยนะครับไม่ใช่ว่ากินเหล้ากินเบียร์ มาตะโกนคำหยาบอะไรอย่างนี้ก็มันไม่สมควร นี่นะครับ ตรงเนี้ยเหมือนตรงทางตรงนี้นะครับเหมือนที่เขาแต่งทางนะครับ เหมือนเอาหินผสมปูนมาเพื่อให้มันเรียบ รถเล็กสามารถสัญจรได้นะฮะ แต่รถใหญ่ไม่ได้รถใหญ่ต้อง โฟร์วีลอย่างเดียว นะครับถึงจะไปได้ นี่นะครับ น้ำใสมากเลย ผมเดินไปดูข้างล่างแล้ว อยู่ข้างล่างฝั่งตรงนู้นนะครับ มีปลาด้วย แต่เป็นปลาซิวตัวเล็กนะครับ เยอะเยอะเยอะมากอ่ะเยอะเลยเยอะเลยทีเดียว นะครับ รถกระบะสีฟ้าเขาก็มาหาหมักบก รู้จักไหมครับหมักบก นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวพาเด็กๆเล่นน้ำกันก่อนดีกว่า นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามี คลิปหน้าเดี๋ยวอะไรมาใหม่เดี๋ยวมารีวิวให้ดูใหม่นะครับ รถจอดได้เลย นะครับ บรรยากาศดีมาก เป็นโขดหินน้ำเนี่ยไม่กำลังพอดีเลย โอเคครับ เดี๋ยวเท่านี้ก่อนแล้วกัน